โอเคโอ้เฮ็ดนี่ยลายเลยด้วปล่อยปล่อยจ้มาสู้ละเดี๋ยวเฮาสีปุ่งเอาไปกินเลยได้ป่ะนี่ก้อยปลาครับทักทายสบายดีนะทุกคนตอนนี้เราเฮากะเดินทางขึ้นมาป่านะระหว่างทางมากครับก็ไปถ่ายให้เบิ่งนะมารอบนี้กะซี่คนนะมีบอสินบอเนตแล้วก็พ่อบ้านดองพอน้า มาฮอดละตอนนี้กัเฮาวกำลังสีเอาเครื่องลงไปพักอยู่กลางห้ยเพื่อแล้วมันจึงอุ่นได้พักอยู่แถวเทิงนี่นะลมพัดมันหนาวชรงนี้นะเครื่องลงมกลางหฮยก็มนันนี่กับพักนะไปเอามาแตหน้ามือเสานี่ตื่นมาแลาแ้วอ่อนแลงลดเอาไปเอาอยู่หน้างามในพักมาซื้อกับเปิดก้อยกับลาบ Ở đây tớ dọn rụng park mà bám. Biết tôi không, tôi sẽ này สวยโหปอดโอ้วัดชินวัดท่าเฮอยู่ฮะนะดิอ๋อพิโรนะโอ้ยเยาวเฮเลยนะไปไปเคืองมันนี่ก่อนจุดทานล่ะเป็นท่ามเฮทีน่ะนะเก้งๆอยู่มันขึ้นนอนอยู่วงนะแถวนี้ล่ะเป็นขี้หินเฉื่อมเฉงเงมละขี้หินหินใหญ่ลายแถวนี้นะเป็น มูลหลือมูลลามนี่มักมาอาศัยยู่เพราะว่ามันเป็นถ้ำแล้วกันคนเอากินบ่ได้มันก็เลยมาอาศัยยู่ชาวบ้านเขาเจ้านี่เห็นดูได้แถวนี้เอาสีเรียบเบก่อนแถวนี้จุดที่ยาสีพักืัอน,นี้แหละนี่ตะบีบบอาสีไปพักผู้ผัดมันแปลนพุนะก็เลยมายู่แถวนี้แล้วก็ผู้อู้แขนนอนนะเฮามันนี้นะ เอาไปนันพื้นเดบชวนบาินกับบเนตเพื่นานนอนพื้นเอาไปหาดังไฟไว้ก้อนมาหนิ้ฮี่เฮ้ิเอา,เอาพื้นไปดังไฟก้อนมาหนิพื้นกระลายเดอยขาบาเนตกับบาสินนะเพื่อนไปอะน,นะไปซื้อมองนะซื้อมอกกับพ่อบานะ้านเนี่ยเอาดังไฟเอ็ดกิ่นว่าสีต้มหอยเด้พื้นเอาหอยมาหอยเลย อพ่อสิลส้วพื้นไปหาคุกคาดกระปุกไข่เลยเดี๋ยวค่อยไปหาดักไฟต้มหอยหอมัดมาหอยท่านะ เอาเอาไม้นี่มาเอ็ดเดน,นเฮงนะเฮงฟันเสือไม้นี่ยันพาทึกหินเอาสีเอารักไม้นี่เอ็ดเค่งเลยเอาโบได้ถือเค่งมาน้ารอบนี้เอาตัวนี้เอ็ดเค่งไฟกระติดละ ไฟเฮาก็ติดแห้งนะเฮาสิไปเตาะซะมึงนะเพราะว่าสิตาะซมึงนี่นะมันหอนแล้วมันแแล้วตยเฮาสิย้ายกล่องไฟไปดงซันอีกกล่องนึงนะ เดี๋ยวเอาสิยายกองไฟมานี้เขาบ่อศิลากัปะวานเพิ่นไปเจาะโกน,นูนะผู้พ่อชินมาแนทเพิ่นหินโกน,นูแล้วเย่เย่เพิเ่นหินโกน,นูเพิ่นวนะ่าก็เลยไปเจาะเอาเดี๋ยวเอาสิเอาหม้อมาค้างเลยบานี้เอาไฟ เอาไปล้างหอยนะหอยเลยมาคางหอยประมาณจิตเป็นนุ่ยนี่แหละไปล้างน้ำก่อนมันก็ปลาเขาบูซินไปซื้อมองมานะได้ปลาประมาณสิบตัวแหละปลาไม่นี่ก่อนมันห่านนะครับมันมันตายแทั้เขามีเหินเขาเป็เตี้ยวต้มหอยก่อน จ่น้ำลายๆได้ย้ำนั่นสุเกเกือบเป่นน่แล้วล่ะดเ,เ,เดี๋ยว,วไปค้างหม้อเลยบ้างเดียวไรหอยกับประมาณเนี่ยได้บอกพูดละสองนู่ยุบราย วันนี้ล่ะวชินก็เป็นไม่เน้นต่ไปเอาป่ามอกมาเอ็ดเองเป็นสีก,ก้อยเอาป่ะ,ป,ะป่าประมาณสิบตัวแล้วสิบชองโต,โตสิบองโตก้อยพอด้มืดกับต้มหอยนะนเ,นเ,เออสลายนั่นแหละะปูนละ น้ำน้ำมึกหอยได้ระวังท่าหอยเลยเปื่อยนะเขากลไปหาเลา่บุงก่อนแทนนี้ก่อนมีเสียงนกเสียงหนูห้องนะเดี๋ยวไปจอบบุงก่อนชอบนกไม่เห็นละไม่เสียงห้องละใส่ไฟละเดี๋ยวมาหาเลา่บุญกันนี่คือป่าหึ่นนะป่ากรบโบฮึ่นนะ เดี <để> her, <glaube S 1> ๋ยวเข้าเอ็สซาตามเจ้าก่อนนะมินิพอจะเอานู่นอย่างงียหรือไม่มีนิเอามากจ้ะคือเอาน่นนี่มถือสบายอืมซอยเดือดขัดซื้อไว้ก่อ chít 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 chát chít lời Chít Nhưng chít đấy nè Chít à? đấy Tìm ok <laughs> oh, mm. <laughs> nè, Lại đấy bài chút chết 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 tù cái thôi ừ. Để bài áo mò hay rơi có mà nè Bó nè mà lùng mà lùng Chào Thì hôm xì bùng ở phía kì lên đấy เดี๋ยวเช้าตีไปตักเอาถั่วหอยเดินนชิลเลอร์เจกดอกเจกแดงนีไงนี่บ่เจกบองมันจะเป็นเจกดอกเจะบองนะเจะบองอันพอบ้านเพิ่นซื้อมาอให้ทีมงานกินนะอ,อันนึงถงนึงไปซีเบ้างหากะได้ล่องนี้แล้เอากะไม่นนเคยกินนะไม่เคยกินจักเถอะที่ไหนกินเท่าวันนี้ก็น <c oughs> ี่แหละ มามืาอแรกอดกินไปก้อนไปถือเพื่อมันไปกินอยุบผูกไปไปไหนร้านหินเขาเขานะพ่อบอกเขานะชอบกินน้ำมาเ้ยเจอเสี่ยวอ๋อเจ้าบอลกลับอาถโทยก่อนโอเคเจ้าบอลไปไม่เคยกินเจ้าบองเมื่อสิโตมีเคยกินเจ้าเครื่องเหรอเสวียปีเจเคยกินเจ้าบอลบางไม่เคยไปลวงพระบางเด้ไม่เคยได้กินนะ มีเห็นโลาบางอีกเือหากะเห็นสวรรค์เท่านึงเขาก็เออดทุกคำดองเอาหนังไว้นะแลลวก็ซื้อก็ซื้อนังไปอมลองคัาคำอีดนะเจียวบองเจียวบองไ้ไหมอืมไปเลยอืมกโอเคแจบกินเล็ก ไปเลยปเลยลกมือเลยนะทั้งเงาใหญ่ครับมาได้ทุกคนกินข้าวบดนี่กอยปล่าแจ่ยวหอยเลื้อเดี๋ยวมันตุ้มเช่ว่วลงข้างหลังน่กินข้าวน้ำกันนี่ทุกคนกินกตมีนต่แนบแทบเด้แนวแซแบพน้อยอม่แต่แนวอะไรน้อยหอยเลยกะมันยากมันเท่ากับแล้วห่าอันเดียว ทำนี้หือหาออจะ่พ่นจะโกรในแย่เนี่ยซันี้ลาบอยู่ตลาดนี่สาวพันย่าบ้านเฮาหากินโมยัาลงอ่<ำ>ออจอแจใน,นปลาก้อยปลา เฮ็ดรุบอตองแล้วกนเม็ดหมกคมอืมอรมัจะแตกต่างกันจีจีกับต้มบ๊องอะไรของเมื่อไรเมื่อไครมนะจีขมันขมสีนี้เฮ็ดละโอสูตรเด่นกระโบกหอยเลยขมจอย ่านี่ไข่มันนะเอาเลยบกค้มขีมมันนะโอเคเลยหอยเลยเขาเบาเห็นก้นโถยคูอันแล้วพี่เลยกะอะไรวะพอแล้วพอแล้วกินเพื่ออยู่รอดกินข้าวกินน้ำก็อิ่มมืดแล้วันนี้ เดี๋ยวเฮ้าว่างแผนว่าสิไปหาแง่บะหาคุณแงปะปบวันนี้นะหาแง่ไปหาอะไรแง่ก่อนวันนี้ฮะโอเคทุกคนเข้ากินน้ำาละก็อิ่มแล้วนะเดี๋ยววันนี้เฮ้าสีแยกย้ายกันไปหากินนะอันเขาบอกสินข้าวเน,น็กับพ่อบ้านเพิ่นสีผ้ากันไปแล้งแง่หาคุณแง่ส่วนข้อนี้สิไปหาล่าแรงก่อนไปเฮ้าป้าคนะ คลิปนี้ครับก็จะจบไปสำนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปต่อไป